อันนั้น6หน่วยงานเมื่อกี้ก็จะมีในการส่วนร่วมในการที่จะสร้างข้อกำหนดนะมาตรฐานนะครับ นะเพื่อจะรองรับ สถานีอัดประจุในแต่ละพื้นที่นะเป้าหมายก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะ ทีนี้มาดูในส่วนของการติดตั้งสถานีอัดประจุในพื้นที่ต่างๆนะซึ่งเมื่อกี้เราเห็นเรามีทั้งบ้านมีทั้งคอนโดมีทั้งสำนักงานมีทั้ง ลานจอดรถมีทั้งสถานีไฟฟ้ามีทั้งปั๊มน้ำมันใช่ไหม นะสถานีอัดประจุไฟฟ้านะพวกนี้ก็จะต้อง มีการดูแลให้เกิดความเพียงพอ นี้ก็ต้องมาประเมินดูว่าเฮ้ยระบบไฟฟ้า ที่บ้านหรืออาคารตรงนั้นมันพอหรือเปล่า นะครับถ้าไม่พอต้องทำยังไง หรือถ้ามันพอก็ต้องทำยังไง นะอันนี้ก็ดูต้องแยกประเด็นก่อนว่าพอหรือไม่ถ้าไม่พอทำยังไง ดังนั้นรูปแบบต่างๆมันก็จะมีพื้นที่เนาะพื้นที่ขายพื้นที่ปลีก ตรงนี้ก็ต้องจอดรถเป็นเวลานานๆใช่ไหม มีพื้นที่ให้จอดนะครับอัดประจุช้าๆไม่ต้องรีบ นะครับหรือพวกสถานที่ของรัฐ หน่วยงานราชการอะไรเงี้ย อีกหน่อยอาจจะมีนะ อะไร ศาลากลางอะไรเงี้ย เห็นรถจอดไว้ทั้งวันเลยนะครับโรงเรียนเงี้ยมหาวิทยาลัยเงี้ย เอารถมาจอดแล้วก็ชาร์จมี station ในชาร์จโรงพยาบาลเงี้ย ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการติดตั้ง เครื่องอัดประจุไฟฟ้าเพื่อรองรับ คนที่มาติดต่อหรือใช้บริการ นะจะเก็บตังค์ไม่เก็บตังค์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ก็คงต้องเก็บแหละเพราะมีการใช้ไฟเกิดขึ้นนะนี่ก็จะเป็นแล้วแต่แล้วแหละว่าจะอัดช้าหรืออัดเร็วนะครับก็อยู่ที่นโยบายของการ support ในแต่ละพื้นที่นะครับ รัฐเองก็ต้องส่งเสริมเนาะ สนับสนุนนะ จุดจอดรถต่างๆใช่ไหมครับจุดรถสำหรับอาคารผู้อายุอยู่อาศัย จำนวนมากเนี่ยคอนโดมิเนียมอะไรพวกนี้นี่ก็ ถือว่าเป็นจุดจอดรถลานจอดรถ ตรงนี้ก็สามารถที่จะสามารถ ชาร์จได้นะครับเป็นลักษณะกึ่งสาธารณะอะไร จะชาร์จช้าชาร์จเร็วนี่ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ไหล่ทางริมถนนนะฮะในเขตตัวเมืองนะอันนี้อาจจะยังไม่มีในบ้านเราสักเท่าไหร่นะฮะแต่มาต่างประเทศเนี่ยรู้สึกจะมีกันละ บริเวณจอดรถบริเวณริมถนนไหล่ทางนะครับเขาก็จะมีเครื่องอัดประจุขนาดเล็กๆกระทัดรัดไว้ ติดตั้งที่เสาไฟเลย นะครับตัวอย่างเช่นอังกฤษเห็นไหมครับ อังกฤษก็จอดรถแล้วก็ชาร์จเลยนะจ่ายตรงจ่ายตังไปนะครับ อันนี้ก็จะรองรับรถไฟฟ้าได้หลายๆคันพร้อมๆกันนะ ระเบียงถนนทางหลวงนะอันนี้ก็จะ มีสถานีชาร์จหรือเป็นจุดพักรถอะไรพวกนี้ แต่พวกนี้อาจจะ ชาร์จเร็วหน่อยนะครับไม่งั้นต้องมารอใช่ไหมถ้าใช้เป็นชาร์จช้าเนี่ยก็จะเกิดการสะสมนะ สถานที่ทำงานนี่อันนี้ก็จะเพื่อความสะดวกในการที่จะรองรับ โดยเฉพาะพวกภาครัฐนั่นเองเนาะเวลาคนทำงานของรัฐบาลเนี่ยทำงานช่วงกลางวัน ขับรถจากบ้านไปก็ไปชาร์จที่ทำงานเลยนะไม่ต้องชาร์จที่บ้านละนะไปชาร์จที่ทำงานแทนนะ อันนี้ก็ภาครัฐก็ต้องสนับสนุนด้วยเนาะถ้ายังไม่สนับสนุนก็สร้างยากหน่อยนะกลับไปชาร์จที่บ้านเถอะนะ ก็ว่ากันอีกทีนะ สถานที่ทำงานที่ให้บริการเป็นที่พักนะพวกโรงแรมรีสอร์ทใช่ไหม ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะดีไซน์โรงแรมดีไซน์รีสอร์ทเนี่ย เจ้าของโรงแรมบอกจานออกแบบที่ชาร์จรถไฟฟ้าให้ตัวเองนะอันนี้ก็เริ่มมีละนะตอนนี้เจอที่บ้านละโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวแนวโน้มเนี่ยกำลังจะได้งานใหม่จากเพื่อนเป็นสถาปนิกนะกำลังออกแบบโรงแรม นะก็คุยกันเกินไว้แล้วว่าเอ้ยมันจะต้องมีสถานีชาร์จรถไฟฟ้าด้วยว่ะ นะครับเพราะนั้นพวกนี้ก็คืออำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ท่องเที่ยวใช่ไหมฮะท่องเที่ยวแล้วเอารถไฟฟ้าไปใช้นะข้ามจังหวัด โรงแรมรีสอร์ทพวกนี้ก็สามารถที่จะชาร์จตรงนั้นได้ ส่วนจะเก็บค่าไฟยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับตามหน่วยหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะรูดบัตรหรือจะตั้ง station หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นรูปแบบการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าก็จะเริ่ม มากขึ้นนะแนวโน้มก็จะมากขึ้นแล้วก็หลากหลายขึ้น ทีนี้พอมันมากขึ้นใช่ไหมครับแน่นอนครับมันก็ต้องกระทบกับคน อื่นนะหรือพูดง่ายๆก็คือกระทบกับคนใช้ไฟฟ้าที่ใช้เวลา ใช้ไฟฟ้าใน ชั่วโมงเดียวกันนะอย่างเช่นช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรพวกนี้ ผลกระทบในเวลาที่เราใช้ไฟเยอะๆนะมันก็คือจะเป็น impact on load profile นั่นเอง นะอาจจะมีการดึงไฟฟ้าไฟมันอาจจะตกไฟมันอาจจะวูบวาบไปบ้างนะอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ผลกระทบกับอุปกรณ์ในระบบนะอันนั้นโครงข่ายที่ไม่ได้ออกแบบมาเพียงพอใช่ไหมครับ นะสายเมนของการไฟฟ้าอย่างเงี้ยวิ่งเข้ามามันไม่พอ แล้วจะทำอะไรก็เกิด overload ครับ ฟิวส์อาจจะขาดเบรกเกอร์อาจจะทิป นะฮะหรือบางทีรถไฟฟ้าอาจจะอัดหรือว่าชาร์จด้วย power เยอะๆอย่างเงี้ย อันนั้นก็มันก็ส่งผลกับระบบที่มันอยากจะต้อง safe นะ safe ก็คือ trip overload นะครับอันนี้ก็จะส่งผลหรือบางทีมันถ้ามันไม่ทริปก็ไปส่งผลกับระบบ ในการที่เป็นโครงข่ายในการจ่ายไฟฟ้าทำให้อายุการใช้งานของสายไฟก็ตามหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในระบบส่งจ่ายโครงข่ายไฟฟ้าก็สั้นลง นะครับ ผลกระทบใน การที่เกิดการสูญเสียในระบบ อันนี้ก็จะเป็น system loss นะก็เกิดการส่งจ่าย ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก นะโรงไฟฟ้าก็จะต้องผลิตเพิ่มขึ้น loss ในระบบก็เพิ่มขึ้นเนาะเพราะนั้นแน่นอนฮะมีกระแสเพิ่มขึ้น loss ก็เพิ่มตาม นะ ผลกระทบจากความไม่สมดุลของเฟสและแรงดันเพราะนั้นถ้าเกิดเราใช้ single phase เยอะๆใช่ไหมครับมันไม่ balance พอไม่ balance ก็ไม่สมดุลนะมันก็จะมีกระแสไหลใน neutral ก็จะเกิดปัญหาตามมา ระบบอัดประจุ โดยเฉพาะพวกอัดระบบเฟสเดียวใช่ไหมแล้วมันกินเฟสเดียวกันทั้งหมดบ้าน3-4หลัง ดันเป็นเฟส A ทั้งหมดเลย นะแล้วก็ชาร์จมาพร้อมๆกันเนี่ย มันก็จะมีทำให้ผลกระทบเกี่ยวกับแรงดันไม่สมดุลก็มีนะ harmonic ก็มีนะ เพราะอย่าลืมว่า charger พวกนี้เป็น electronic load นะครับพอมันเป็น electronic load แน่นอนฮะ harmonic จะตามมา พอ harmonic ตามมามันก็จะเกิด การบิดเบียนของสนามระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับนำไปสู่ความเสียหายของระบบนั่นเอง harmonic นี่เป็นอะไรที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในระบบไฟฟ้า แต่ตัว charger ของเราเนี่ยก็ดันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำลัง นะครับ ก็จะเข้าไปเติมในระบบก็ทำให้เพิ่ม harmonic เข้าไป ผลกระทบต่อเสถียรภาพของระบบนะก็เกิดความต้องการสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะนั้นพอต้องการสูงขึ้น การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็ต้องเพิ่มกำลังการผลิตโครงข่าย อันนี้ก็จะเพิ่มผลส่งผลกับเสถียรภาพของโครงข่าย แต่ก็ต้องมีวิธีทางแก้เนาะบางที่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยก็ตั้งโซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จดิอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางที่จะมาช่วยนะครับ หรือไปชาร์จตอนกลางคืนอะไรเงี้ยไปเลือกมิเตอร์ TOU อะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะไปก็คือต้องไปใช้ในช่วงที่ไฟฟ้าไม่ต้องการเยอะ แต่ถ้าเราไปใช้ในพร้อม ๆ กัน แต่แน่นอนนะเพราะว่าเราชาร์จมันก็ต้องไงก็ต้องเพิ่มการผลิตเนาะ กำลังไฟฟ้าในการผลิตก็เพิ่มขึ้น ทีนี้ก็อยู่ที่ แนวโน้มของการสร้างพวก โซลาร์ฟาร์มอะไรพวกนี้เข้ามาเติมเต็มในระบบของไฟฟ้านะเสถียรภาพโครงข่ายให้มันเพิ่มขึ้นนะ